มักจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนคลาดเคลื่อนพอสมควร และได้กลายเป็นเรื่องปกติมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเผยแพร่ได้ง่าย บอกไม่ได้ว่าข้อมูลนั้นได้รับการยืนยันหรือไม่ บางครั้งไม่ง่าย ที่จะระบุว่าบางอย่างเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนหรือไม่ แต่กล่าวโดยทั่วไป ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนมักไม่จริง ไม่ถูกต้อง หรือเป็นข้อมูลที่ทำให้เข้าใจผิดซึ่งสร้างขึ้น หรือเผยแพร่อย่างผิดพลาดหรือไม่ได้ตั้งใจ อาจก่อความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญต่อสังคมและประชาชน โดยการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่สะดวกสบาย ใครๆก็เผยแพร่ข้อมูลที่เกือบทุกคนสามารถเห็นได้ ในขณะที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็หมายความว่าไม่ถูกต้อง และอันตรายของข้อมูลย่อมเผยแพร่อย่างรวดเร็วเช่นกัน สิ่งสำคัญต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ข้อมูลออนไลน์ทั้งหมดที่ได้รับการตรวจสอบยืนยัน บางครั้งเป็นเรื่องยากที่จะทราบว่าสิ่งใดน่าเชื่อถือและสิ่งใดไม่ใช่ ท่านอาจเห็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนในโซเชียลมีเดีย มีม เว็บไซต์ วิดีโอหรือสิ่งพิมพ์ เช่น แผ่นพับ ตามตู้จดหมายของท่าน สื่อเหล่านี้อาจก่ออันตรายได้เนื่องจากผู้คนอาจทำการตัดสินใจครั้งสำคัญ โดยยึดข้อมูลไม่ถูกต้องที่ตนได้อ่านหรือได้ยิน ตัวอย่างเช่น อาจขัดขวางไม่ให้ผู้คนรับการรักษาพยาบาลที่ปลอดภัย ส่งผลให้คนเหล่านั้นตกอยู่ในความเสี่ยงที่สูงขึ้น จงใช้เวลาและไตร่ตรองเมื่อท่านอ่านโดยเฉพาะเกี่ยวกับข้อมูลสุขภาพ หากท่านไม่แน่ใจในความน่าเชื่อถือของเนื้อหา โปรดอย่าแชร์ สิ่งสำคัญท่านต้องทราบว่าจะเข้าถึงข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้จากที่ไหน ท่านสามารถค้นหาข้อมูลที่ถูกต้องและเชื่อถือได้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในอัลเทรัวนิวซีแลนด์จากแหล่งต่างๆ เช่น เทวทูโอรา Health New Zealand กระทรวงสาธารณสุข ศูนย์ปรึกษาการสร้างภูมิคุ้มกัน หรือจากแพทย์ประจำครอบครัว พยาบาล ผู้ให้วัคซีน หรือเภสัชกร ท่านยังสามารถรายงานเนื้อหาที่เป็นภัย เช่น ข้อมูลไม่ถูกต้องที่พบเห็นทางออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ของ NetSafe คือ netsafe ดอท โอ อาร์ จี ดอท เอ็น ซี NetSafe เป็นองค์กรอิสระไม่แสวงหาผลกำไรในนิวซีแลนด์ มุ่งเน้นความปลอดภัยทางออนไลน์ หากท่านมีข้อกังวลเรื่องสุขภาพ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริการสุขภาพในอัลเทรัวนิวซีแลนด์ ควรปรึกษาแพทย์ พยาบาล หรือเภสัชกร ท่านยังสามารถโทร Healthline ได้ฟรีที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 หก เพื่อทราบข้อมูลเพิ่มเติม สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีสำคัญยิ่งต่อชุมชนชาติพันธุ์ของเรา ในปี สองพันยี่สิบสอง เราจัดชุดกิจกรรมด้านสุขภาพทั่วประเทศ และท่านแจ้งเราถึงเจตจำนงที่จะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริการด้านสุขภาพในอัลเตรัวนิวซีแลนด์ ดังนั้นเราจึงร่วมมือกับเทวทูโอราสร้างชุดวิดีโอเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหัด อาการของโรค และวิธีป้องกันตัวเอง